โดนตีทีนึงแล้วหายเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักกันมากเลยค่ะ แล้ววีรกรรมแสบสุดๆของน้องกั้งอ่ะตอนเด็กๆอ่ะแบบไปแอบปีนเก็บมะม่วงคนอื่นอะไรอย่างงี้มีไหม ไม่มีหรอ
วีรกรรม คิดได้วีรกรรมตัวเอง
วีรกรรมพี่ลูกปลาเหรอคะ ก็ได้ก็ได้อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้หรอไม่มีใครอยากรู้หรอก
อยากรู้ อะไรที่เกี่ยวกับน้องกั้งก็อยากรู้หมดแหละ อะไรอ่ะพี่ลูกปลา
วีรกรรม วีรกรรมน้องกั้งอ่ะไม่ค่อยมีนะคิดไม่ออก
เอาของพี่ลูกปลาค่ะที่แสบๆหน่อยอ่ะตอนเด็กๆอ่ะ
ปลาแสบๆพี่ลูกปลาชอบไล่เตะผู้ชาย
พี่ลูกปลาชอบไล่เตะผู้ชาย
ลูกปลาแมนมาก
ลูกปลา เคยน้องกั้งเคยโดนพี่ลูกปลา
เคยสิคะ
เคยเหรอคะโอ้โห เป็นพี่สาวที่น่ารักมากเลยนะคะ
มากค่ะรักน้องที่สุดจุ๊บ
รักน้องจริงๆค่ะ มีใครอยากแบบมีคำถามอีกไหมคะ ที่ถามน้องกั้งไม่มีแล้วไม่อยากรู้แล้วอยากถ่ายรูปแล้ว เมื่อไหร่น้องกั้งจะได้ขึ้นมาเนาะ อ๋อสัมภาษณ์อยู่อีก
สัมภาษณ์อยู่
เสียงฉันก็เข้าไปในบทสัมภาษณ์เขา ไม่เป็นไรเนาะ
แล้วเมื่อกี้เสียงที่เราถามว่าน้องกั้งนอนถอดเสื้อไหมก็เข้ามาแล้ว
โอ้ยตายตายเมื่อกี้ใครถามอ่ะไม่รู้แหละ ไม่ใช่ฉัน
B9 B9
B9 เหรอ
ทุกคนหันไปมอง
ใคร ระหว่างรอก็เสริมสวยไปก่อนนะคะลบหน้าลงรองพื้น